แล้วสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมต้นน้ำคุงนะวันนี้เราก็อยู่กันกับข่าวสาร ไม่ใช่สิ อยู่กันในรายการน้องน้ำมีข่าวนะครับผมวันนี้ ถามว่าผมหายยังผมก็ยังไม่หายนะ แต่ว่าผมจะมาอัดคลิปอยู่ดีนะฮะก็คือ วันนี้เป็นข่าวสารเกี่ยวกับเกมนะครับผมซึ่งของที่ผมเอามาจะมาจากสองคนที่ สองโพสต์หลักๆนะฮะที่ผมเอามาไอ้3โพสต์หลักๆ2คนนะฮะก็ มีใครกันบ้างก็ขออนุญาตไว้ก่อนนะฮะก็ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์โพสต์ไว้ให้นะฮะไม่ต้องห่วง คือก่อนอื่นที่จะต้องขอโทษก่อนเลยนะครับ คือผมไม่รู้ชื่อเกมเว้ยแต่เป็นเกมที่ผมรออยู่เหมือนกันนะฮะก็เพราะฉะนั้นเรามาอ่านโพสต์กันเลยนะฮะประกาศยืนยันวันเปิดบริการเกม วันที่ 15 กันยายนนี้ครับ สำหรับคนไหนที่ยังไม่ลงทะเบียนล่วงหน้าเพื่อรับโค้ดรับเพชรฟรี 3,000 ยังไม่ลงทะเบียนเพื่อรับกันได้ ฮะ ยังไปลง ทะเบียนเพื่อรับกันได้นะครับ โดยจะเปิดลงทะเบียนจนถึงวันเปิดเกมเลยครับ เมื่อกี้เว้นตรงนั้น ลงไปเว็บหนึ่ง ผมแจ้งทีมงานละตอนนี้เขาไปลงทะเบียน กันได้แล้วนะครับ เข้าไปลงทะเบียนกันได้แล้วประมาณนั้นนะฮะก็ เกมนี้ต้องลงทะเบียนนะฮะลงทะเบียนเพื่อรับ เพชร 3,000 เพชรนะฮะ เริ่มตอบคำถามด้วยมีกลุ่ม นะครับผม ก็นี่นะฮะเป็นเกม นะผมก็รออยู่เหมือนกัน ประกาศเปิดแล้วนะฮะก็เปิดพรุ่งนี้เลยนะ นี่นะครับก็เป็นโพสต์ที่2นะฮะก็เปิดพรุ่งนี้นะครับผม ข่าวดีอะไรสักอย่างเกมชื่อเกมแหละเกมมือถือแนวเจ้าหญิงสุดน่ารักที่มีจุดเด่นมากมายไม่ว่าจะเป็นเอกลักษณ์ในเรื่อง <coughs> เอกลักษณ์ในเรื่องของงานกราฟิกและตัวละครสวย สาวน้อยที่ออกแบบมาได้อย่างน่ารักและมีเสน่ห์ หรือเรื่องราวในเกมอันน่าสนุกและชวนติดตาม ที่การเล่นเนื้อเรื่อง จะเป็นการผสมผสานระหว่างอะไรสักอย่างอนิเมะกับเกมเพย์ เข้ามาไว้ด้วยกัน ตัวเกมจะเป็นลักษณะผจญภัยในรูปแบบ อะไรสักอย่าง RPG และการสร้างทีมเพื่อต่อสู้กับเหล่ามอนสเตอร์ เกมจะเปิดให้ชาวไทยเล่นกัน ตั้งแต่วันที่ 15 กันยายน 2563 นี้ อย่ารอช้าถึงเวลาชวนเพื่อนของคุณมาจัดทีมเจ้าหญิงและ ร่วมสนุกผ่านเกมเพย์ตะลุยด่านที่เรียบง่ายไม่ซับซ้อนแต่เต็มไปด้วยกิจกรรมแสนสนุก ปลด ล็อกอาวุธและชุดให้ครบเซตเพื่อนะ ไปเพิ่มพลังให้กับเจ้าหญิงของคุณก่อนใคร เตรียมตัวกันให้พร้อม ทั้ง iOS เอ้ยเดี๋ยว Android และ iOS มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการผจญภัย และสร้างวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ ถึงเวลาเปิดประตูเข้าสู่โลกของเจ้าหญิงแล้ว รุ่นมือถือนะฮะ ก็รุ่นมือถือที่แนะนำก็ตามนี่แหละ เป็น 2027 ขึ้นไปนะฮะ มากันที่โพสต์ต่อไปเลยนะ ก็มากันเลย ขออ่านกันเลยแล้วกันนะ เหลือเวลาแค่1วันเท่านั้นก่อนที่เกมจะเปิดให้บริการจริง และนี่คือ list รายการที่คนเล่นจะต้องเตรียม เคลียร์พื้นที่ว่าง 1 เคลียร์พื้นที่ว่างเครื่องให้รองรับเกมได้อย่างน้อย 3 กิก เตรียมเผื่อล่วงหน้า 10 กิกได้ยิ่งดี 2. อัปเดตเซิร์ฟเวอร์ในมือถือให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด เพื่อป้องกันเกมมีปัญหาก่อนเล่นก่อนเกมเปิดจริง ไปตั้งค่าเกี่ยวกับอุปกรณ์อัปเดตเซิร์ฟเวอร์ 3. สแปมฮะเช็คสแปมมือถือของคุณตอนตนเองว่าเล่นได้ไหม ท่านไหนไม่แน่ใจว่า CPU ที่มีอยู่เทียบได้กับรุ่นไหน ส่งชื่อ CPU หรือรุ่นมือถือ คอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ แล้วเดี๋ยวจะช่วยเช็คให้ครับ ก็คอมเมนต์ไปได้นะ 4. คนไหนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนล่วงหน้ารับเพชร 3,000 เม็ดให้รีบไปลงทะเบียน เพราะเราได้รู้ว่าทีมงานจะปิดกี่โมงฮะเพราะเราไม่รู้ว่าทีมงานจะปิดกี่โมง ไปลงทะเบียนได้ที่ลิงก์ครับผม อะไรไม่รู้อะจะส่งมาทาง SMS ของมือถือที่ลงทะเบียน เดี๋ยวนะ ที่ลงทะเบียนแล้วตรงไหนวะ ดังนั้นกรอกเบอร์มือถือให้ถูกต้อง ให้ถูกนะครับ เคลียร์งานการบ้าน ให้เรียบร้อยและเตรียมใช้เวลาสนุกสนุกกับการเล่นเกมนี้ อย่าลืมบอยคอตฮะขนมอร่อยอร่อยและเครื่องดื่มเลิศรสเพื่อเพิ่มอรรถรสในการเล่นด้วยนะ ด้วยล่ะ จะเปิดวันที่ 15 สิงหากันยายนนี้ เวลาเที่ยงนะครับผม โอเค มันเป็นเซิร์ฟไทยนะที่จะเปิดนะ ก็ใครยังไม่ลงทะเบียนก็รีบไปลงนะจ๊ะ ก็คลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้แหละครับผม ส่วนลิงก์โพสต์ทั้งหมดจะทิ้งเอาไว้ให้นะ ถ้าอ่านผิดพลาดประการใดหรืออ่านติดขัดตรงไหนขอโทษด้วยจริงๆครับผม บาย